สวัสดีค่ะ วันนี้มา get ready with me กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็ มีกระเป๋ามานำเสนอนะคะ วันนี้เลยกระเป๋าตัวนี้เลย ก็คือเราเพิ่งสั่งมาใหม่นะคะ พร้อมกับกระเป๋าตัวนี้นะ ซึ่งตัวนี้เราจะเอาไว้ใช้ใส่ปากกาดินสออะไรต่างๆ เวลาไป เข้าห้องเลคเชอร์คือห้องเรียนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราใส่ เครื่องสำอางนะคะ ก็ ใหญ่กว่าที่เราคิดนะ เราคิดว่ามันจะแบบเอาประมาณครึ่งหนึ่งของอันนั้นแต่ว่ามันใหญ่มาก ซึ่งมันน่ารักนะ มันมีหมวกอันนี้ด้วยอ่ะโคตรน่ารักเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่จะไปตามนะคะ ก็เราจะแปะพิกัดไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ก็ไปตามกันได้นะคะ คือเราชอบมาก คือแบบนุ่มแล้วก็มีลายตรงนี้ แล้วสีมันน่ารักมาก โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ ก็อาจจะ เป็นการแต่งหน้าเดิมๆของเรานั่นเอง อันดับแรกนะคะ เราจะลงตัวนี้ เจลใบบัวบกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลิปวาสลีนนะคะ มันชอบมาก มันจะใช้ตอนใช้ไปทาลิปมันเลย CeraVe เนาะเป็น moisturizing lotion นะคะ เป็นของคนที่ผิวแห้งจนถึง ผิวธรรมดานะคะ Formal to dry skin นะ ผิวธรรมดาถึงผิวแห้งนะคะ เรารู้สึกว่าถ้าเราใช้ moisturizer ก่อนที่จะแต่งหน้ารู้สึกว่า มันติดนะคะ หมายถึงว่าหน้าเราแบบพอมันชุ่มชื้นแล้วแบบ เครื่องสำอางมันก็ติด อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะ ลงเป็น อายครีม นะคะ ตัวนี้เป็น ของ ลูน่านะคะ ไม่แน่ใจว่าใน Shopee มีพิกัดไหมนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาจาก TikTok Shop ถ้ามีพิกัดเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ทุกชิ้นที่เราใช้ในวันนี้เราก็จะแปะ ลิงก์ข้างล่างให้นะคะ ใครที่จะไปตามก็คือไปสามารถไปตามกันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ มันขนาดประมาณ 10 กรัม อุ๊ย แต่ว่าเราใช้ไม่เยอะนะคะ มันก็เลยยังไม่หมดสักทีนะ เนื้อเขาจะเป็นแบบ เนี่ยแบบเนี้ย เห็นปะ มันจะเป็นเจลใสๆ แล้วก็วนๆใต้ตานะคะ นอนดึกนะคะ ก็คือตีหนึ่งตีสองตลอดเมื่อคืนก็ปั่นงานนะคะ ก็คือเราอะไปเห็นแคมเปญให้ทำสติกเกอร์แมวขาวดำนะคะ เราก็ชอบมาก ซึ่งเราใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ 2 วันนะคะ เสร็จ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดของญี่ปุ่นหรือเปล่าใช่ไหม เป็นเซนกะนะคะ ตัวนี้ 80 ml นะคะ made in เวียดนามเนาะ แต่เป็นภาษาญี่ปุ่น ไม่รู้ดิ ก็คือตัวนี้เป็น for face and body นะคะ เป็น perfect UV gel SPF 50 PA บวกๆนะ ก็มันเป็นกันแดด เจลแบบน้ำนมอะไรประมาณนี้ แต่ว่ารู้สึกว่า เดี๋ยวขอลองทาอีกทีนะ เพราะว่าเราชอบใช้กันแดดสลับกันกับตัว เคที่ดอนะ แต่เรารู้สึกว่าตัวนี้ข้อดีของมันก็คือ เวลาเหงื่อออกนะคะ มันไม่ไหล ทุกคนพอเข้าใจไหมแบบว่าเวลาครีมตัวแบบนี้เราเหงื่อออกอะตรงเนี้ยทุกคนมันจะเป็นขาวๆเลยนะ เป็นขุยๆ แต่โชคดีที่ว่าตัวเนี้ยมันไม่เป็น ถ้าเป็นเราก็คือ ไม่ได้ใช้ เพราะว่าเราเป็นคนแบบเหงื่อออกง่ายมาก แค่เดินไปแบบ สมมุติเดินไปประมาณแบบ 4-5 เมตรเงี้ย คือเหงื่อก็คือแตกแล้วนะ เดินออกไปข้างนอกอะ แต่ก็อาจจะแบบซึมช้านิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเราทาเยอะเนาะ ก็แนะนำให้แบบทา2รอบนะคะ รอบที่1ลงมือบ้าง แล้วก็รอบที่2ลง แต่เราชอบลงทีเดียว ไม่รู้สิ แล้วก็เวลาทาเสร็จนะคะ หน้าเราจะไบรท์ขึ้นอีกระดับหนึ่งนะ เห็นไหมทุกคนพอทาเยอะ มันจะซึมช้าหน่อย ฉะนั้นแนะนำให้ทาทีละน้อยๆนะคะ ทา2รอบ3รอบอะไรอย่างงี้ ขอตัวไปเกลี่ยก่อนนะคะ มันก็จะช่วยเบลอรูขุมขนเนี่ยค่ะ ความรู้สึกเรา แล้วก็ ที่เราชอบมาอย่างนึงก็คือเวลาโดนเหงื่อแล้วมันไม่ไหล
แบบนี้มีใครทำให้หรือยัง ฟังเพลงคนเดียวจะเหงาหรือเปล่า
ต่อไปที่เราจะใช้นะคะคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ เป็นของFit Me นะคะ
เวลาที่ไม่สบาย
แล้วเราก็จะปิดตามรอยสิวแล้วก็ ใต้ตานะคะ
ทำให้เธอได้ไหม เหมือนท้องฟ้าจะไม่สวยเท่าไร ถ้าค่ำคืนนี้ไม่มีดวงดาวที่คอยส่องแสง
เสียงเขา คือตอนนี้เราอยู่หอพักนะคะ เสียงเขา ทำอะไรไม่รู้ เสียงดังมาก
ข้างๆกัน อยากขอเป็นคนของเธอ ที่เธอหันมา เมื่อไรก็เจอ
รอยสิวค่อนข้างเยอะนะคะ
เป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจากนี้ ที่อยู่ตรงนี้ ดวงใจดวงนี้จะใช้รักเธอคนนี้
คือสกินแคร์ที่เห็นใช้วันนี้นะคะ ก็คือเป็นสกินแคร์ตัวเดิมๆที่เรากลับมาใช้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรา ก็หน้าดีแล้ว แต่พอแบบ เป็นความอยากลองครีมตัวใหม่ๆ หรือว่าอะไรตามกระแส ซึ่ง บางตัวมันทำให้เราแพ้แล้วหน้าเราก็แหกอย่างที่เห็นนะคะ ก็คือสิวแต่นี่ก็คือเหลือแต่รอยแล้วนะ ตัวสิวก็คือไม่มีแล้ว <sighs> ฉันจะกลับมาใช้ตัวเดิมแล้ว ฉันจะไม่แบบนอกใจแล้ว เพราะว่าหน้าฉันแหกนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริง พับที่เราใช้นะคะ ก็จะคือเครอะนิดนึง ก็ แต่เราจะแทบๆนะคะ ความจริงเราก็อยากใช้นิ้วนะ เมื่อก่อนเราชอบใช้นิ้วแต่ว่า มันเป็นลายๆทุกคนนึกว่าแบบ นิ้วมือเรามันจะมีลายเนื้อออกปะ เห็นไหมใต้ตาเราก็จะไบรท์ขึ้นมานะคะ จากที่ใต้ตาดำๆ อ้อแล้วก็ลืมบอกไอตัวเนี้ยที่เราใช้อายครีมอะ หลังจากเราใช้เรารู้สึกว่าเวลามันทำให้ใต้ตาเราชุ่มชื้นแล้วเรารู้สึกว่า เวลาเราใช้คอนซีลเลอร์หรือว่าอะไรตรงใต้ตาเนี่ยมันติดทนมากขึ้นนะคะ เหมือนแบบ มันติดกับผิวเรามากขึ้นนะเวลาผิวเราชุ่มชื้นอันนี้คือรู้สึกได้เลยนะคะ แบบ มันดี ปกติไม่ค่อยสังเกตนะ เพิ่งมาสังเกตตอนใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยแหละ เพราะว่าเราหยุดแต่งหน้าไปช่วงนึงนะคะ เนื่องจากตอนนั้นนะสิวบุกก็เลยแบบไม่มีอารมณ์แต่ง หน้ามันจะพุ่งมากเลยอะ เนี่ยมันเนียนเลยนะคะ ก็คือเราก็ชอบ นะคะ แต่ว่า ยังไม่เต็ม10 <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ที่เราจะลงนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น ลากาส Black Magic นะคะ Lip and Cheek PH Blush นะคะ ใช้ได้ทั้งปากแล้วก็ แก้มนะคะ แต่ว่าเราจะใช้แค่แก้มก่อนวันนี้ แต่รู้สึกว่าชอบแพ็กเกจเก่ามากกว่า เพราะว่าเปิดง่ายนะคะ ซึ่งแพ็กเกจตัวใหม่นี้เปิดยากมาก นี่นะคะ เป็นตัวสีดำ ไม่แน่ใจว่าจะหาพิกัดให้ได้ไหม เพราะรู้สึกเหมือนเขามีจำกัดหรือเปล่านะลากานะ โอเค เราจะชอบใช้นิ้ววนๆนะคะ มันถึงกว่า ข้างห้องเขาทำอะไร เราไม่ชอบเลยเสียงดัง เป็นคนเรื่องมากนะคะ ไม่ชอบเสียงดัง แล้วก็ตรงจมูกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะลงตาด้วยนะ เพราะว่าวันนี้เราไม่อยากจะใช้ อายแชโดว์นะ ก็จะใช้แต่ว่าใช้นิดเดียว แล้วก็ให้มันโดนใต้ตานิดๆนะคะ เรารู้สึกว่าความแตกต่างของลากาสตัวนี้นะคะ กับตัวเก่านะ รู้สึกว่าตัวนี้มันเหมือนมันเข้ากับผิวได้มากกว่า นึกออกไหมคะ มันกลืนกับผิวได้มากกว่า มันจะ ไม่แบบ ติด เป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นยังมีความติดเป็นก้อนนิดนึง ยังต้องเกลี่ยมากกว่านี้นะคะ ตัวเก่า ความรู้สึกนะ แต่ว่าสีสวยทั้งสองแบบ แต่ความสีมันนะเราชอบสีตัวเก่ามากกว่า มีความชมพูขึ้นมาใหม่ ชมพูแล้วนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ พาเลตของ ODBO นะคะ เบอร์ 02 นะคะ คือจะ Eyeshadow เนาะ ก็เราจะใช้กากเพชรนิดนึงนะคะ เขาเรียกกากเพชรปะ มันจะดูบ้านนอกนะ เราจะใช้ตรงกลางๆตานะคะ เพิ่มความวิ้งวิ้งให้หน่อย แล้วก็ใต้ตาแล้วนะคะนี่ทำ dolly eye เข้ามา แต่เรายังไม่ทำ dolly eye นะคะ เพราะว่าเราทำไม่เป็น เราจะทำแค่นี้นะคะ จึ๊บ แล้วก็ตัวต่อไปที่เราจะใช้นะคะ ใช้แป้งก่อนนะคะ อันนี้ข้างในนะคะ เป็นแป้งพอนนะคะ แล้วก็เป็นแป้งพอนแป้งฝุ่นธรรมดาเลยนะ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ยตัวกระปุกแป้งฝุ่นเนี่ยอันนี้เราซื้อมาต่างหากนะคะแล้วก็มาใส่แป้งข้างในก็คือเราไม่อยากใช้แป้งพับนั่นเองนะคะอยากใช้แป้งฝุ่น จุกกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยพกพาง่าย ชอบแล้วเราก็สามารถเลือกแป้งได้เองว่าเราใช้แป้งอะไร โอเคเราได้เทคนิคแล้วนะคะในการใช้แป้งฝุ่นที่มันเนียนๆคือเราจะไม่แทบแทบแทบอย่างนี้เราจะถูนะคะ เนี่ยเราจะปัด แล้วมันจะอุ๊ยแล้วมันติดกับผิวนะคะแล้วผิวเราจะดูเนียนแล้วก็มันจะไม่แบบเป็นคราบหรือว่าเป็นแบบไปกระจุกอยู่ที่นึงนะคะ เห็นไหมก็จะปัดปัด เราเป็นประจำเดือนเลยไม่ได้สระผมนะคะผมก็จะมันๆนิดนึงจะสระได้ก็ วันพรุ่งนี้ ปัดๆนี้นะคะมันจะ กลืนไปกับผิวมากกว่ามันจะไม่ไปกองกันนะคะแป้งอะเพราะว่าเราเคยแบบทำแค่แบบตึ๊บๆๆอย่างเงี้ยมันไปกอง อย่าหาทำ แต่เราจะลงกรอบหน้าเยอะนิดนึงนะคะแป้งฝุ่นเพราะว่าเราจะชอบเหงื่อออกตรงนั้นนะคะก็จะกันมันไว้นะคะมันก็ได้ประมาณนึงนะ มันก็กันเหงื่อได้ประมาณนึงนะคะความรู้สึกเรา เป็นน่าจะถ้าจำไม่ผิดของ ODBO นะเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้ด้านล่างนะคะ เงยขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะดัดอย่างเดียวนะคะให้ขนมันขึ้นนะเราจะไม่ได้ปัดขนตานะคะเพราะว่า ตอนนี้นะคะมาสคาร่าเราอะค่ะก็คือแหกไปแล้วนะคะเพราะว่ามันแห้งนะคะยังไม่ได้ซื้อใหม่ โอเคขนตา ตื่นขึ้นมาแล้วนะคะตัวนี้ เป็นเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราไปหาพิกัดเจอแล้ว ตัวนี้เป็นของ Miranda นะคะ เราจะทาเป็นสีพื้นนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นสีชมพูอ่อนมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นของ Sassy Sugar Rush นะคะเป็นเบอร์04อ๋อลืมบอกตัวเมื่อกี้เป็นเบอร์03นะคะ ตัวนี้เราทาในปาก ส่วนคิ้วเราจะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันมากนะคะ เพราะเรามีคิ้วอยู่แล้วนั่นเองนะคะ คลักมาก เป็น ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะคะ แต่ข้างในมันจะเป็นแบบเนี้ย ความจริงมันเป็นบลัชนะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นกากเพชรนิดนึง เราจะเอามาทำเป็นไฮไลท์นะคะ ก็จะใช้สีนี้นะ ซึ่งใช้จริงๆนะคะ เปิด ส่วนอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่ามันแตก นี่มันจะเป็นไฮไลท์อย่างนี้ แล้วก็จะมาไฮไลท์ปาก แล้วก็ ตรงปลายจมูกตรงนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ตรงสันนะคะ เวลาไฮไลท์เราจะไฮไลท์แค่นี้นะคะ แล้ว จมูกเรามันจะดูพุ่งมาก เห็นไหม นี่มันสวยมากเลย แค่นี้ก็คือจบแล้วนะคะ finish look ของวันนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ก็ finish look ของเราแล้วนะคะวันนี้ ก็ finish look ของเราแล้วนะคะวันนี้ ใครที่ชอบก็คือฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คือสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ทำ เราคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้นะคะ เราจะทำคลิป What's in my bag นะคะ คือ มันจะไม่เหมือนคลิปเก่านะ What's in my bag เนี่ยคือจะสำหรับเป็น ไปมหาลัยนะคะ ก็เราจะมาดูว่าเราพกอะไรกันบ้างนะคะ ก็คือฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ของเรานะคะ บ๊ายบาย